ใต้แป้น Story เช้ามาวันนี้นะครับก็มีข่าวช็อกวงการเกิดขึ้นนะครับ Golden State Warriors ได้ขยับตัวในตลาดเทรดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เป็นดีลที่ไม่มีข่าวมาก่อน อยู่ดีๆ พี่แกจะขยับตัวในตลาด ก็ขยับหมากใหญ่เลยทันทีนะครับ Golden State Warriors ได้ดีลกับ Washingtonwizard ได้ทำการเทรดแลก chrispaul goldenstatewarriors นะครับจะได้chrispaul และก็ Washingtonwizard จะได้ไมเคิล jordanPoole ไลอันโลนิน แล้วก็สิทธิ์ draft แบบ protect รอบแรกในปี 2030 แล้วสิทธิ์ draft รอบ 2 ในปี 2027 นะครับณตรงนี้นะครับแฟน Golden State Warriors ก็สงสัยเป็นจำนวนมากว่าจะมีการเทรด chrispaul ต่อไปหรือไม่ จะทำการตลาดต่อไปหรือไม่ ซึ่งสื่อวงในอย่างคริสเฮของ Bleacher Report นะครับ ได้ออกมานั่งยันนอนยันแล้วว่ายังไงchrispaul เนี่ยก็ได้อยู่กับ Golden State Warriors ต่อไปอย่างแน่นอน ยังไงเขาย้ายมาเพื่อใช้การนะครับ หลังจากนี้จะไปดูการตัดเกรดบ้างนะครับ สื่อเจ้าหลักเนี่ยได้ให้การตัดเกรดของ Golden State Warriors ในเทรดนี้ว่าเป็นเกรด B บวกนะครับไมเคิล jordanPoole แม้ว่าจะเป็นผู้เล่นที่ทำสกอร์ได้ดี มีฟอร์มการเล่นที่ดีในปีที่ได้แชมป์แต่ปีที่ผ่านมาเนี่ยฟอร์มของเขาเนี่ยขรุขระเสียเหลือเกิน ยิ่งในรอบลึกๆแล้วทำเสียก็เยอะทำจังหวะเกมเสียก็แยะ เล่นเสียก็บ่อย เกมรับก็ป้องกันใครไม่ได้ เกมรุกก็มีปัญหา เขามีปัญหาทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับ การเทรดออกจึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกนะครับ ส่วนตัวที่มาใหม่อย่างchrispaul เนี่ยอย่างน้อยการ control บอลของเขาการลำเลียงบอลของเขาจะเป็นประโยชน์ต่อทีม เขายังเป็นตัวเก๋าที่เล่นเกมรับได้ดี ยัง steal ได้ดีอ่านเกมได้ดี แล้วเข้ามาเล่นคู่กับเคอร์รี่ เข้ามาเล่นคู่กับ klayThompson น่าจะช่วยเปิดป้อนบอลให้klayThompson กับเคอร์รี่เล่นได้ง่ายมากขึ้น หรืออีกหนึ่งมุมนะครับตอนนี้คือสิ่งที่สื่อหลายสื่อมองไปทิศทางเดียวกัน เขามองว่าเอาchrispaul มาเป็นสำรองให้stephencurry stephencurry จะได้ไม่ต้องแบกมากนัก เคอร์รี่ก็อายุ 30 กว่าแล้ว ซึ่งจะให้เคอร์รี่เล่นเต็มเม็ดเต็มหน่วยเหนือที่ผ่านมาเนี่ย มันก็จะทำให้เคอร์รี่เนี่ยกรอบเสียเหลือเกิน เอาchrispaul มาเป็นตัวสำรองคอยถ่ายเคอร์รี่ คอยเป็นผู้นำในชุด 2ทำให้ทีมมันลื่นไหล อันนี้ก็น่าจะเกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับchrispaul ในการมา Golden State Warriors นะครับ อันนี้เป็นหนึ่งจุดที่น่าสงสัยนะครับ เขาสงสัยว่าการมาของchrispaul เนี่ยจะ run เกมเร็วๆของ Golden State Warriors ได้หรือไม่ จะวิ่งตาม play เร็วๆ จังหวะการเล่นเร็วๆของ Golden ได้ไหม อันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่น่าสงสัยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เคลียร์jordanPoole ออกไปเนี่ย มันก็เคลียร์ cap บางอย่างออกไป สื่อเขาบอกว่าอยากให้จับตามอง Draymond Green ต่อไป เขามองว่าการขยับหมากเนี้ยบางที Draymond Green อาจจะได้อยู่กับ Golden State Warriors ต่อก็เป็นได้นะครับ หันมาดู Washingtonwizard กันบ้างนะครับ Washingtonwizard เนี่ยต้องบอกว่าแค่สัปดาห์เดียว เป็นการล้างทีมแทบทั้งหมดแบร์รี่บิลย้ายไปฟีนิกซ์ซันเมื่อวานนี้คริสตาฟพอซิงกิตก็ย้ายไปบอสตันเซลติกแล้ววันนี้ก็มีการเคลียร์chrispaul ออกไป แล้วเอา Jordan Poole เข้ามา เขามองว่านี่จะเป็นการล้างทีมครั้งใหญ่ เขาเคลียร์ผู้เล่นจำนวนมากออกไป แม้ว่าจะได้ Jordan Poole เข้ามา แต่ Jordan Poole เนี่ยพ่วงด้วยสัญญาก้อนโต แล้วตอนนี้ Jordan Poole เนี่ยยังเป็นผู้เล่นอายุน้อย ยังอายุแค่ 24 ยังพัฒนาไปได้อีก เขามองว่า Jordan Poole เนี่ยอยู่ในภาวะความเสี่ยง ไม่แน่ใจว่าจะดีขึ้นมากกว่านี้ได้ไหม จะเก่งขึ้นกว่านี้ได้ไหม ถ้าพัฒนาได้เป็นผู้เล่นระดับสตาร์ได้ ติดออลสตาร์ได้ นั่นคือโชคดีของ Washingtonwizard เพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้ draft พ่วงมา2 draft สื่อเขามองว่าการเทรดของ Washingtonwizard ในครั้งนี้เขาให้เกรด C นะครับ เขาบอกว่าจะคุ้มไม่คุ้มอยู่ที่ Jordan Poole พัฒนาได้ไกลขนาดไหน นี่คือสรุปเกรดแล้วก็รายละเอียดการเทรดแล้วก็ข้อดีข้อเสียนะครับ หลังจากนี้จะเป็นคำถามของแฟนในอินเทอร์เน็ตนะครับ ถามว่าการมาของchrispaulเนี่ยจะเกิดผลกระทบอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่นข้อแรก Small Ball ของ Golden State Warriors ยัง work อยู่หรือไม่ ต้องบอกว่า Golden State Warriors เนี่ยได้เปลี่ยนโลกของบาสเกตบอล ในทศสมัย 2010 เนี่ยทำให้ทุกทีมเนี่ยหันมาเล่น Small Ball กันมากขึ้น ความสำเร็จของ Golden State Warriors การใช้ Small Ball จนก้าวขึ้นไปเป็นแชมป์ การมาของchrispaulเนี่ยก็ยังยืนยันว่า Golden State Warriors เนี่ยจะไปในทิศทาง Small Ball ต่อไป แต่ตรงนี้ต้องติดนิดนึงนะครับ อย่าลืมว่าปีที่แล้วเนี่ย Golden State Warriors ตกรอบเพราะแพ้ลอสแอนเจลิสเลเกอร์ แพ้เลเกอร์เพราะแอนโทนีเดวิสเนี่ยร่างทองมากๆ AD ในวันนั้นเนี่ยทำเฉลี่ย 21.5 คะแนน 14.5 rebound 3.3 แอสซิสต์เปอร์เซ็นต์โดยรวม 57.8% ต้องยอมรับว่าเกม big man เกมวงในผู้เล่นตัวใหญ่ เริ่มจะมีผลกระทบต่อยุคนี้ small ball ยังจะไปต่อได้ไหม MVP ช่วงหลังๆก็มีแต่ตัวใหญ่โจคิด เอมบิด ยานิสหรือในปีล่าสุดทีมที่เป็นแชมป์เนี่ยก็ใช้ผู้เล่นตัวใหญ่อย่างโยคิดเขาเลยสงสัยว่าถ้าเอาchrispaulเข้ามา แล้วจะสู้กับผู้เล่นตัวใหญ่ได้หรือไม่ ถ้าต้องไปเจอโยคิดจะหยุดยังไง อันนี้ก็เป็นคำถามต่อไปว่าหลังจากนี้ถ้าเก็บchrispaulไว้ Golden State Warriors จะทำทีมแบบไหนต่อไป จะหาผู้เล่นตัวใหญ่มาเติมหรือไม่ อันนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะครับ เรื่องต่อมานะครับ นั่นคือ Golden State Warriors ยังเป็นทีมลุ้นแชมป์หรือไม่ การเทรดคริสพอลมาเป็นคำตอบหรือไม่นะครับ เขาเลยเกิดคำถามว่าตอนนี้ผู้เล่นตัวใหญ่เนี่ยมันเป็นเทรนละโยคิดเอ็มบิดอะไรพวกนี้มันอาจจะเป็นเทรนที่มา เขามองว่าคริสพอลเข้ามาเนี่ยอย่างน้อยช่วยเพิ่มอาวุธในวงนอกทำให้ทีมเคลื่อนไหวในวงนอกได้ดีขึ้น ยังไงคริสพอลเนี่ยมาตรฐานการเล่นเนี่ยดีกว่า Jordan Poole แน่นอน แล้วก็ลด salary cap เขามองว่าหลังจากนี้มากกว่าว่า Golden State Warriors จะทำทีมไปทางไหน จะเติมเกมวงในยังไงให้สู้ต่อไปได้ และก็อีกหนึ่งเรื่องเนี่ยเขามองว่านี่อาจจะเป็นโอกาสท้ายๆในการลุ้นแชมป์ละ เพราะว่าเคอรี่เนี่ย35 และกรีน 33 klayThompson 33 แล้วก็คริสพอลเนี่ย38 ทีมอายุค่อนข้างมากพอสมควรนะครับ การมีโอกาสลุ้นแชมป์เนี่ยเขามองว่าอาจจะไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับ อีกหนึ่งเรื่องข้อดีของการเทรด Jordan Poole ออกไปเนี่ยมันทำให้รอยบาดหมางระหว่าง Jordan Poole กับ draymondGreen เนี่ยมันหายไปด้วย ในวันที่แพ้ลอสแอนเจลิสเลเกอร์เนี่ยโค้ชสตีฟเคอร์ได้ให้สัมภาษณ์ว่า เมื่อใดก็ตามเมื่อความไว้วางใจมันสูญเสียไป ก็จะทำให้กระบวนการหรือวิธีการของทีมเนี่ยมันยากขึ้น ความไว้เนื้อเชื่อใจบางอย่างมันก็สูญหายไปด้วย แล้วยากที่จะทำให้มันกลับคืนมา ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าการปล่อย Jordan Poole ออกไปเนี่ยมันทำให้เคมีในห้องแต่งตัวเนี่ยดีขึ้นแน่นอน ความไว้เนื้อเชื่อใจเหมือนเดิมเนี่ยมันอาจจะกลับคืนมา อย่าลืมว่า Golden State Warriors เนี่ยเป็นทีมที่ใช้ความเข้าใจกันความเป็นหนึ่งเดียวกันในการนำพาทีม ไอเคมีแบบนั้นเนี่ยหลังจากเทรด Jordan Poole ออกไปเนี่ยอาจจะกลับมาก็เป็นได้นะครับ เรื่องต่อมาเนี่ยแล้วอนาคตของ Jordan Poole จะเป็นยังไงต่อ Jordan Poole ตั้งแต่รับสัญญาก้อนโตเนี่ยฟอร์มก็ตกลง เขามีฟอร์มการเล่นอยู่ที่ 10.3 คะแนนโดยเฉลี่ย 3.5 แอสซิสต์ยิง field goal ระดับ 34.1% 3 คะแนนยิงอยู่ 25.4% และก็ฟอร์มเนี่ยมีแต่สารวันเตี้ยลงนะครับ สื่อเขามองว่าการที่ Jordan Poole ย้ายไปอยู่Washingtonwizard เนี่ยจะเป็นข้อดีกับตัวเอง โอกาสในการทำคะแนนของ Jordan Poole เนี่ยอาจจะมากขึ้นเมื่อเหล่าสตาร์ออกไป และก็ Jordan Poole เนี่ยน่าจะได้เป็นตัวจริงอย่างแน่นอน แล้วเมื่อ Jordan Poole เป็นตัวจริงให้ Golden State Warriors เนี่ยเขาทำอยู่ 21.3 คะแนนโดยเฉลี่ยแล้ว 4.2 แอสซิสต์เขามองว่าบางทีเนี่ยการย้ายไปของ Jordan Poole เนี่ยอาจจะเป็นการชุบตัวให้เขากลับมามั่นใจ และเป็นผู้เล่นที่ดีอีกหนึ่งครั้งนะครับ ประเด็นสุดท้ายเนี่ยคริสพอลได้ให้สัมภาษณ์หลังจากรู้ว่าตัวเองเทรดนะครับ เขาบอกว่าเขาตื่นเต้นมากๆที่จะได้เล่นกับ Golden State Warriors นี่คือหนึ่งทีมที่ดีที่สุดที่เขาเจอมานะครับ แล้วก็เจ้าตัวเนี่ยเขาบอกว่าตัวเองเนี่ยก็ยังมีความกระหายในการคว้าแชมป์อยู่ การย้ายมา Golden State Warriors เนี่ยอาจจะเป็นแรงบันดาลใจในการคว้าแชมป์ก็เป็นได้ เขายินดีรับบทตัวสำรองของ stephencurry เขาพร้อมจะรับทุกบทบาทเพื่อทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับทีมนะครับ เอาล่ะครับ นี่คือดีลใหญ่ประจำวันนี้นะครับ หวังว่าเรื่องที่ผมรวบรวมมาเนี่ยจะครบทุกแง่ทุกมุมนะครับ มีประเด็นไหนที่ตกหล่นไป คอมเมนต์พูดคุยกันได้เช่นเดิมนะครับ แล้วคุณล่ะคิดว่าดีลเนี้ย Golden State Warriors คุ้มหรือไม่ แล้ว Jordan Poole อนาคตจะเป็นไงต่อ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในคอมเมนต์นะครับ วันนี้ลาแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ วันนี้ลาแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ